นโยบายด้านการท่องเที่ยวนะครับ เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยว ให้เกิดเป็นรูปธรรมและมีความชัดเจนมากที่สุด เราจะมีเทศกาลท่องเที่ยวประจำปีที่ใหญ่ที่สุด และเราจะสร้างจุดท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คของตำบลเทอดไทยของเราให้โดดเด่น ดังเช่น ในจังหวัดเชียงรายของเรานั้นมีจุดท่องเที่ยวที่สำคัญเช่นภูชีฟ้า ดอยช้าง ดอยสะโง้ เราจะสร้างตำบลเทอดไทยของเราให้เกิดแบบนั้นให้ได้นะครับ เพราะเรามั่นใจว่าการท่องเที่ยวจะทำให้เศรษฐกิจของตำบลเทอดไทยเติบโต และก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ๆ จากสถิติพบว่ามีพี่น้องตำบลเทอดไทยของเราไปทำงานต่างประเทศ เป็นอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงราย เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างพื้นฐานของทางเศรษฐกิจให้มีความมั่นคง เพื่อรองรับความหลากหลายทางธุรกิจในอนาคต เราเชื่อมั่นว่าการท่องเที่ยวจะสามารถตอบโจทย์ในสิ่งเหล่านี้ได้ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้เลือกเบอร์หนึ่งนายเชิดชัย ราชี เพื่อเปลี่ยนตำบลเทอดไทยให้ดีขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณครับ